สวัสดีครับ สินค้าไฮไลท์วันนี้จะพาไปดูรถกระเช้า หรือว่ารถ MANLIFT ยี่ห้อ JLG หนึ่งสองห้าศูนย์ AJP ไปดูกันเลยครับ รถกระเช้า JLG คันนี้รุ่น หนึ่งสองห้าศูนย์ ตัวนี้เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟุตนะครับ หรือประมาณ สามสิบแปด เมตรเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบ สี่ ล้อ ขาสามารถยืดกางออกได้ครับ และพบกับรถกระเช้าได้ในงานประมูลเดือนนี้เลยครับ